สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กี้อยู่ที่ร้านนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรนั้นมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เอ่อเจ๊กี้จะพามาทำเอ่อน้ำกระชายปั่นนะคะ ซึ่งน้ำกระชายมีประโยชน์มากมายนะคะ น้ำกระชายบำรุงฮอร์โมน ปรับสมูฮอร์โมนให้มันอยู่ในตัวของเรา แล้วก็บำรุงแก้ผมหงอกนะคะ แล้วก็มันหลายอย่างนะคะ มันกินแล้วมันดีดีมากๆเลยกระชายไทยของเรานี่นะคะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปั่นเนาะนี่ตอนตอนนี้เจ๊กี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราไปปั่นกันเพื่อไม่มีเป็นการเสียเวลานะคะอ่ะนี่เจ๊กี้หลังจากเราล้างกระชายเสร็จแล้วนะคะ ล้างกระชายแล้วเราก็เอามาหั่นล้างใส่เกลือนะคะ ล้างใส่เกลือแล้วให้สะอาดแล้วมันจะเป็นขาวแบบนี้แล้วก็จะมาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่น เป็นแว่นแบบนี้นะคะ เป็นแว่นแบบนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในเครื่องเรา แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไป ใส่น้ำไปนะคะ เนี่ย แล้วก็ปั่นไปเลยค่ะ ใส่เครื่องปั่นไปเลยเนาะ วันนี้อาจจะไม่สะดวกนะ อยู่ที่ร้านนะคะ ฝาปั่นเข้าไปเลยค่ะหลังจากปั่นให้ละเอียดแล้วก็ แล้วเราก็จะมากรองนะคะ มากรองอีกทีหนึ่งอ่า มากรองเอาแต่น้ำมันนะคะ นี่เครื่องกรองเรานะคะ เครื่องกรองเรา ก็มีเหมือนฝาชีนั่นแหละค่ะ นี่กรอง กรองใส่น้ำ เดี๋ยวเจ๊กี้จะถ่ายให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ย เราจะเป็นแบบนี้ กรอง กรองเสร็จแล้วเอาแต่น้ำมันนะคะ กรองเสร็จแล้วแนะนำว่าอย่าเพิ่งดื่มนะตอนนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นฟองอยู่นะคะ แล้วก็คุณก็ตักฟองมันออกหน่อยนึงนะคะ เพื่อกันฟองนี้เขาไม่กินกันนะคะ ฟองนี้ก็เราก็เราก็ตักออกนะคะ แล้วก็เอาไว้สักพักหนึ่ง เอาไว้สักพักหนึ่งก็แช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนได้ค่ะ ใส่กระป๋องใส่ขวดไว้ แล้วก็มาผสมกับน้ำแล้วก็น้ำผึ้ง ก็มะนาวกินตอนเช้าก่อนนอนวันละแก้วนะคะ เนาะ เนี่ย แล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็มะนาวของเรา อันนี้มะนาวจะใช้มะนาวลูกเหลืองก็ได้ มะนาวลูกเขียวก็ได้นะคะกระชายของเราแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง จะอยู่เมืองนอกไม่สะดวกสบายก็น้ำผึ้งเหมือนกับ น้ำผึ้งแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ น้ำผึ้งแบบ เขาเรียกอะไรแบบเหนียวนะคะ แบบแบบน้ำก็ได้น้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนาะเราอยู่เมืองนอกเราก็ใช้แบบนี้เอาน้ำผึ้งเนาะ อ่ะทีนี้เนี่ยเจ๊กี้เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่น้ำหลังจากผสมน้ำกัน กินเรียบร้อยแล้ว มันก็จะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ กินวันละแก้วนะคะ หรือคุณจะกินตามใจชอบนะคะ ก็ได้นะคะ อืม ดื่มกันเนาะว่าอร่อยแค่ไหนบำรุงปรับโมดุลอะไร เหมือนฮอร์โมนตัวในตัวเราให้ปรับสมดุลให้ดีขึ้นแล้วก็ป้องกันผมงอกเนี่ย ผมเจ๊กี้เงางาม เพราะว่ากินน้ำกระชายและหน้า อ่อนวัยสวย นะไปดื่มกันเนาะว่ามันอร่อยขนาดไหนเนาะ อือหือ ออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลย ถ้าใครที่ไม่ชอบกระชายนะคะ น้ำกระชายเหมือนกับว่ากลิ่นกระชาย
Det er fuldstændig rigtigt, og der er
นะคะ ก็ให้ผสมน้ำโซดา ก็ได้นะ คะน้ำโซดาก็อร่อยเหมือนกัน
altså nu kan man gøre som,
แนะนำว่า
der åbner øh, et nyt sted, så sænker jeg prisen.
คุณผสมน้ำ อืม ครึ่งหนึ่งครึ่งแก้ว
Jeg kan se skilte, hvor der står femogtyve procent på alt,
แล้วก็ น้ำ กระชายครึ่งแก้ว แล้วก็น้ำ ธรรมดาครึ่งแก้ว
øh, og der er forskellige slagtilbud.
แล้วก็ใส
Og det trækker jo folk ud,
่ ใส่มะนาว ไปครึ่งลูกถ้าลูกแบบนี้
og det trækker folk ind i butikken,
ถ้าลูก เขียวก็หนึ่งลูก
øh, og så tænker man, hvad så den her coronasituation?
พอดีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ
Men altså det, jeg kan se, det er jo, at øh, der er
ใส่ ใส่น้ำผึ้งไปหนึ่งช้อน โต๊ะ แล้วก็
femoghalvfjerds mennesker i butikken.
กวนๆให้เข้ากัน แล้ว ก็ท่านก็ดื่มได้ตามใจ
Øh, der bliver holdt øje med, at der ikke er for mange i butikken.
ชอบนะคะ ถ้าถ้าท่าน
Der er ligesom I kender alle mulige andre steder fra, nogle klistermærker på gulvet, og
ท่านชอบเปรี้ยว ท่านก็ใส่เปรี้ยวเติมความลงไป ง่ายๆ ค่ะ มาทำกันนะคะ
øh, noget tættere på end det her, og alt det her, så det, det foregår altså sikkert
รักษาสุขภาพกันนะคะ เจ๊กี้ก็ดู
hele vejen igennem.
หุ่นดีนะคะ
Øh, og nu står jeg med en
<laughs> สวัสดีค่ะ
der er gift med
วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ
indehaver Martin, øh, fordi vi skal til at tale om, du
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
en ny butik.